สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปูนจะมาแนะนำกิจกรรมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดเทอมให้กับพี่น้องชาวดัดดรุณีทุกคนค่ะ โดยวันนี้นะคะ กิจกรรมที่ปูนเลือกมาแนะนำนะคะ ก็คือกิจกรรมการอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ โดยเราไม่จำเป็นจะต้องอ่านหนังสือเรียนเพียงเท่านั้นนะคะ เราจะเลือกอ่านเป็นหนังสือนวนิยาย หนังสือการ์ตูน หนังสือจิตวิทยา หรือว่าหนังสือเพื่ออ่านเพื่อเสริมสร้างความรู้รอบตัวให้กับเราก็ได้ค่ะ โดยในวันนี้นะคะปูนก็มีหนังสือจะมาแนะนำทุกคนหนึ่งเล่มค่ะ ก็คือหนังสือกฎหมายนั่นเองค่ะ โดยที่ปูนเลือกอ่านเล่มนี้ในเวลาว่างนะคะ ก็เพื่อเสริมสร้างความรู้รอบตัวให้กับเรานั่นเองค่ะ ก็ถ้าในช่วงปิดเทอมนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวดัดดรุณีคนไหนที่ยังรู้สึกว่างๆเหงาๆนะคะ ก็อย่าลืมหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านกันนะคะ ในวันนี้ปูนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนเราอิงฟ้านะคะมาอยู่กับเราในช่วง One Min with สภาค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ค่ะเป็นกิจกรรมดีๆที่ช่วยใครหลายๆคนที่ไม่รู้ว่าวันว่างๆตอนปิดเทอมเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างแล้วก็จะเกิดประโยชน์อย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ วันนี้เรามาแนะนำมาหมด 2 กิจกรรมด้วยกันกิจกรรมที่ 1 คือการอ่านหนังสือหรือการฟังเพลงเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศค่ะ ซึ่งเราอยากจะแนะนำเป็นการฟังเพลงภาษาต่างประเทศมากกว่านะคะเพราะเรารู้สึกว่าการฟังเพลงเนี่ยเป็นวิธีที่ทำให้เราเพลิดเพลินและสนุกสนานไปกับการเรียนรู้ได้มากกว่าการอ่านหนังสือค่ะ ซึ่งสิ่งที่เราจะได้รับจากมันแน่นอนคือ 1. grammar เกี่ยวกับภาษานั้นๆค่ะ 2. คำศัพท์หรือ vocab เกี่ยวกับภาษานั้นๆนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับเราเป็นวิธีที่ดีมากๆ 2 นะคะ กิจกรรมการเล่นดนตรีค่ะ ซึ่งสำหรับใครหลายๆคนอาจจะเล่นเป็นกีตาร์กลอง เบสหรือว่าไวโอลินอะไรอย่างนี้ แต่เราเลือกที่จะเล่นเปียโนค่ะ ส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่ามันผ่อนคลายมากๆแล้วเราอยากจะส่งต่อให้ใครๆหลายๆคนได้แบบได้ลองดูนะคะ แล้วการเล่นดนตรีเนี่ยไม่เพียงแต่จะเพลิดเพลินและสนุกเพียงเท่านั้น มันทำให้เราแบบว่าพัฒนา skill สมองทำให้สมองของเราเนี่ยรับรู้สิ่งต่างๆ หรือเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำกิจกรรมยามว่างในช่วงปิดเทอมนะคะ ให้ทุกคนได้ลองทำตามกันดูนะคะจะเป็นกิจกรรมอ่านหนังสือค่ะโดยการอ่านหนังสือเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับวิชาการหรือว่าหนังสือที่ทำให้เราเครียดนะคะ อาจจะอ่านเป็นการ์ตูน comic หรือว่าเรื่องสั้นนวนิยายต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ เอาตามที่ตัวเองสะดวกแล้วก็ชื่นชอบนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเป็นวันนี้จะเป็นวันที่ดีค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ ให้ข้อคิดในหลาย ๆ เรื่องนะคะ กับในเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักเรื่องของเพื่อนเรื่องของการใช้ชีวิตค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ไม่ชอบในการอ่านหนังสือนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นดูหนังดูภาพยนตร์ดูซีรีส์ดูสื่อต่างๆ แทนได้นะคะ โดยสื่อเนี่ยก็มีความรู้ให้สอดแทรกมาเหมือนกัน ขอให้ทุกคน enjoy นะคะ ขอบคุณค่ะ
อยู่กับช่วง One Min with สภา วันนี้นะคะฟิล์มจะมาแชร์ไอเดียการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ของฟิล์มนะคะ ให้พี่น้องชาวดัดดรุณีเนี่ยได้รับชมและนำไปปรับใช้กันนะคะ มาดูซิว่าเราจะมีอะไรบ้างในช่วงปิดเทอมของเรา ไปดูกันเลย
หนึ่งนะคะคือการอ่านหนังสือ การอ่านหนังสือเนี่ยช่วยในการทบทวนเนื้อหา แล้วก็นำเนื้อหาใหม่ๆเนี่ยไปเรียนในเทอมต่อไปได้ค่ะ สองนะคะคือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยช่วยลดไขมัน แล้วก็ช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้เราได้ค่ะ แถมการออกกำลังกายนะคะ ช่วยลดความเครียดได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเราอ่านหนังสือเสร็จ หรือว่าเราอ่านเป็นเวลานานแล้วเครียดเนี่ยก็จะใช้เวลาสัก 20-30 นาทีนะคะ ในการออกกำลังกายค่ะ ฟิล์มหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องชาวดัดดรุณีของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับวัน Min with สภานะคะ ในช่วงปิดเทอมนี้อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆชาวดัดดรุณีทุกคนได้ดูหนัง ดูซีรีส์ ดูภาพยนตร์ต่างๆ ในเวลาว่างค่ะ เพราะนอกจากยังจะสนุกแล้วก็ช่วยผ่อนคลาย หนังบางเรื่องเนี่ยก็ยังให้ข้อคิดกับเรามากมายค่ะ ในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ หนังที่เรานำมายกตัวอย่างในวันนี้ เช่น The Pursuit of Happiness ค่ะ คือเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวกับคริส ซึ่งเป็นผู้ที่ล้มเหลวในด้านการงาน ด้านความรัก ด้านการเงินค่ะ แต่ว่าเขาเนี่ย มี แรงยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือ เขาเนี่ยอยากจะมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่มีความสุขกับลูกชายของเขาค่ะ ซึ่งข้อคิดที่เราได้เห็นจากเรื่องนี้นะคะ คือความอดทนแล้วก็ความพยายาม ของคริส ที่จะอยากให้ลูกชายเนี่ยมีชีวิตที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมยามว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดเทอมให้แก่พี่ๆน้องๆชาวดัดดรุณีทุกคนนะคะ โดยกิจกรรมที่เราจะแนะนำคือกิจกรรมการอ่านหนังสือค่ะ จะเป็นการอ่านหนังสือเรียนล่วงหน้าในเนื้อหาที่เราจะเรียนในเทอมต่อไป เพื่อเป็นการเตรียมเนื้อหาค่ะ โดยเราอาจจะเลือกอ่านจากวิชาที่เราไม่ค่อยถนัดหรือว่าเวลาไปเรียนในห้องแล้วเนี่ยเรายังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าเราเข้าใจได้ช้าค่ะ ประโยชน์ที่เราจะได้รับเลยนะคะ เมื่อเราไปเรียนในห้องเราก็จะรู้เนื้อหาไปล่วงหน้า จะเข้าใจที่คุณครูสอนได้ง่ายหรือว่าไวขึ้นค่ะ หรือสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยู่ม.5 แล้ว อาจจะเลือกอ่านเป็นหนังสือเตรียมสอบ TGAT TPAT หรือว่า A-Level ที่เราจะไปสอบในปีต่อไปค่ะ มาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆชาวดัดดรุณีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดเทอมนะคะ โดยเราขอแนะนำเป็นกิจกรรมการดูซีรีส์ดูหนังภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูนอนิเมะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศ ซีรีส์เกาหลี ซีรีส์ไทย ซีรีส์ญี่ปุ่น ซีรีส์จีน หรือแล้วแต่ที่ทุกคนชอบเลยว่าทุกคนชอบดูแนวไหนกันนะคะ วันนี้เราขอหยิบยกมาหนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่อง Reply 1988 นะคะ เป็นซีรีส์เกาหลีนะคะ ตัวเรื่องเนี่ยจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับประเด็นทางครอบครัว ความรัก ความฝันในวัยเยาว์ มิตรภาพ อีกทั้งซีรีส์ยังหยิบยกประเด็นปัญหาทางสังคมของคนเกาหลีในสมัยนั้นมาอีกด้วย เช่น ความเหลื่อมล้ำทางชนชั้น การแต่งงาน หรือการเล่นหุ้นต่างๆ ในสมัยนั้น ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมีความน่ารัก แล้วก็สดใสมากๆ ยังไงก็ถ้าทุกคนชื่นชอบหรือว่าสนใจก็ลองไปดูกันได้นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับกิจกรรม One Min with พี่สภาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำกิจกรรมยามว่างนะคะ ช่วงปิดเทอมนะคะ กิจกรรมที่1นะคะคือกิจกรรมการถักไหมพรมค่ะ การถักไหมพรมนะคะ จะช่วยทำให้มีสมาธินะคะ จดจ่อกับสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะ ช่วยฝึกสมาธิได้ดีมากๆเลยค่ะ กิจกรรมที่2นะคะ คือการวาดรูประบายสีค่ะ การวาดรูประบายสีนะคะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ ลดความเครียด แล้วก็การวาดรูปนะคะ ยังช่วยฝึกฝนนิ้วมือและฝ่ามือของเรา ไม่ให้เกิดการเกร็งได้ด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ คือกิจกรรมที่ 3 ค่ะ คือการฟังเพลงค่ะ การฟังเพลงนะคะ จะทำให้เราช่วยคลายเครียด และเพิ่มพลังบวกให้กับเราได้ค่ะ เพลงที่แนะนำนะคะ คือเพลง Run ของวง Treasure ค่ะ เป็นเพลงนะคะที่จะปลุกพลังใจของเรา และมอบพลังบวกๆให้กับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ One Min with สภากันนะคะ One Min with สภาเนี่ย วันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อเวลาว่างกันค่ะทุกคน กิจกรรมดีที่พูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้าง 1 ค่ะ เป็นกิจกรรมการ renovate ห้อง การจัดห้อง กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมดีๆยังไง ก็คือเป็นการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมค่ะ การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าน่าอยู่ขึ้นค่ะ 2 คือกิจกรรมที่อ่านหนังสือค่ะ จะพลาดกิจกรรมนี้ไม่ได้เลยค่ะนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ เอาหนังสือที่เราเนี่ยอาจจะซื้อเก็บมานานมากๆแล้วค่ะ หรือว่าเป็นหนังสือที่เราเนี่ยตั้งใจที่จะอ่านแล้วเราเนี่ยไม่ได้อ่านสักที เพราะว่าส่วนใหญ่ที่คนที่ซื้อหนังสือมาเนี่ยจะไม่ค่อยอ่านหนังสือ เราก็เลยคิดว่า ก็อาจจะแนะนำกิจกรรมนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมดีๆที่เราจะแนะนำก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง One Min with สภานะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการฝึกทักษะภาษาอังกฤษค่ะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยแรกนะคะ ก็คือการเล่นเกมค่ะ การเล่นเกมนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างมากเลยนะคะ นอกจากจะช่วยให้เราได้ผ่อนคลายแล้ว เกมยังช่วยให้เราได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษโดยการที่1นะคะ ถ้าเกิดว่าเราตั้งเกมเป็นภาษาอังกฤษ เราก็จะได้เจอคำศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็ได้เรียนรู้มันค่ะ2นะคะ ถ้าเกิดว่าเกมนั้นสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ อย่างเช่นเกม Genshin Impact หรือว่าRoblox นะคะ ก็จะทำให้เราได้ฝึกทักษะการพูดคุย ฝึกทักษะการเข้าสังคมค่ะ แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษด้วย 2นะคะ ก็คือการดูซีรีส์ ดูหนัง ฟังเพลง ฟังพอดแคสต์ YouTube อะไรก็ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการฝึกทักษะการฟังให้เรานะคะทำให้เราได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆด้วย แล้วก็อาจจะมีคำแสลงขึ้นมา ให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้กันค่ะ 3นะคะ อย่างสุดท้ายค่ะก็จะเป็นการอ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ อ่านข้อสอบ อ่านคำศัพท์ หรือว่าอ่านข่าวต่างๆเป็นภาษาอังกฤษค่ะ รวมถึงการอ่านนิยายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำกิจกรรมยามว่างนะคะ นอกจากด้านการเรียนแล้วนะคะเราก็อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะดูแลตัวเองกันนะคะหรือพัฒนาตัวเองนะคะเช่นแบบว่าภายนอกนะคะเราก็จะ อย่างหน้านะคะเราก็จะหาพวก skincare นะคะที่เข้ากับตัวเองนะคะแล้วก็หรือเราจะแบบแต่งเติมหน้านิดหน่อยนะคะแล้วก็จะหาเป็นเครื่องสำอางนะคะแล้วก็จะดูว่าตัวเองนะคะเหมาะกับ blush on โทนไหนลิปโทนไหนโทนสีอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างการแต่งกายนะคะเราก็จะดูว่าเราเหมาะกับชุดแบบไหนนะคะแล้วก็โทนสีแบบไหนที่ทำให้เรามั่นใจนะคะซึ่งมันทำให้เราผ่อนคลายด้วยนะคะแล้วก็พัฒนาภายนอกนะคะให้เราแบบดูดีมากขึ้นนะคะเปิดเทอมนี้เราจะได้มาสวยขึ้นกันทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ One Minute with สภาค่ะ วันนี้กิจกรรมที่เราจะมาแนะนำนะคะ ก็คือการเล่นเกมที่ฝึกพัฒนาสมองค่ะ เกมที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ IQ Game Toy ค่ะ เป็นเกมที่เราจะต้องนำเจ้าลูกกลมๆค่ะ ที่หน้าตาไม่เหมือนกัน แบบนี้นะคะมาวางในเจ้ากระดานค่ะ ซึ่งรูปแบบการวางเราจะมีหนังสือที่เขาบอกมาให้ค่ะ ซึ่งเลเวลมันจะยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งเมื่อเราวางเสร็จแล้วจะเหลือช่องว่างค่ะ ซึ่งเราต้องนำเจ้าลูกกลมๆที่เหลือมาวางให้มันครบค่ะ ซึ่งเกมนี้เลยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการคิดสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็ทำให้เราต้องมองเห็นในหลากหลายมุมมองมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อที่จะทำให้ เราวางเจ้าลูกกลมๆนี้ค่ะ ตามช่องที่เหลือให้ครบได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวดัดดอนนี้ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่วง One Min with สภาเย้ <laughs> ซึ่งกิจกรรมในเวลาว่างที่ดิฉันจะมาแนะนำนั้นนะคะ ก็คือการเดินทางออกเที่ยวสถานที่ใหม่ๆค่ะ
ซึ่งประโยชน์ของการไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆนั้นนะคะ จะทำให้เราได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ๆ วิถีชีวิตที่เราไม่เคยเห็น เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านละแวกนั้นจริงๆค่ะ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกว่าเปิดโลก เปิดหูเปิดตา และสถานที่สวยๆเนี่ยก็จะช่วย healing จิตใจเราด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับ One Minute with พี่สภาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำกิจกรรมยามว่างในช่วงปิดเทอมให้พี่ๆน้องๆชาวเดอะโดนีกันค่ะ โดยกิจกรรมที่เราจะมาแนะนำนะคะ ก็คือการวาดรูปนั่นเองค่ะ การวาดรูปนะคะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ทั้งสร้างจินตนาการนะคะ แล้วก็ฝึกสมาธิค่ะ แล้วก็การที่เราวาดรูปลงไปนะคะ สามารถ บ่งบอกถึงความรู้สึกเราได้ดีกว่าการพูดด้วยค่ะ ก็ปิดเทอมนี้อยากชวนพี่ๆน้องๆชาวเดอะโดนีทุกคนนะคะ มาวาดรูปด้วยกันเยอะนะคะ
One Min with สภาในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ทุกคนคงจะมีประสบการณ์การทำกิจกรรมที่แตกต่างกันถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราเลยจะมาแนะนำกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือการค้นหาตัวเอง ประโยชน์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเราสามารถเลือกอนาคตให้กับตัวเองได้ค่ะ เนื่องจากพอเรารู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรถนัดอะไรบ้าง เราสามารถเลือกที่จะศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา หรือว่าเลือกอาชีพให้กับตัวเองได้ค่ะ จากการศึกษานะคะ เราพบว่าการค้นหาตัวเองมีง่ายๆอยู่ 2 ขั้นตอนค่ะ นั่นก็คือ 1. การสำรวจตัวเองค่ะ ให้ list อาชีพที่ชอบ ความชอบ ความไม่ชอบ ความถนัดเอาไว้ค่ะ 2. คือการออกไปทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดขึ้น Open House หรือว่า Workshop ควรเข้าร่วมอย่างเต็มที่ค่ะ เมื่อเราค้นพบอาชีพที่ชอบ เราจะสามารถเปรียบเทียบคุณสมบัติได้ค่ะ ว่าเราเหมาะกับอาชีพนี้จริงหรือไม่
สวัสดีค่ะ One Minute with สภา วันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดเทอมกันค่ะ อย่างแรกคือการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชีวิตประจำวันในช่วงปิดเทอมค่ะ ช่วยฝึกการกล้าแสดงออกและทักษะการสื่อสาร กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นการเล่นเกม ซึ่งเราเลือกเป็นเกม ROV ค่ะ ช่วยพัฒนาด้านการวางแผน การทำงานเป็นทีม และยังฝึกสมองด้านการจดจำ skill ต่างๆของตัวละคร ใช้สมองจดจำ skill นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องการผ่อนคลายอีกด้วย อย่างสุดท้ายที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือการเล่นดนตรี ประเภทเครื่องดนตรีแล้วแต่ความสนใจของแต่ละบุคคล ช่วยฝึกทักษะต่างๆของร่างกาย อย่างเช่น มือตาหูเป็นต้น ค่ะนี่ก็คือกิจกรรมที่อยากแนะนำไว้ทำในช่วงปิดเทอมหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย